สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจากการแชร์ลิงก์ทำเงิน TrueMoney Wallet ฟรีนะครับ 478.38 สตางค์นะครับได้รับมาในวันที่ 5 กันยายนนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนเนาะใครสนใจอยากจะทำเงิน TrueMoney Wallet จากการแชร์ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องแชร์แบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับและก็อัปเดตการทำเงิน TrueMoney Wallet จากการแชร์ลิงก์นั่นเองนะครับแชร์อย่างไรให้ได้เงินเข้า Wallet นะครับตามยอดที่ผมได้รับมานะครับ470 กว่าบาทนะครับทำได้ฟรีทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเรานะครับเราสามารถใช้งานผ่านตัว Google ได้เลยนะครับผมได้ลงรีวิวการถอนเงินไปเมื่อประมาณ 1 วันที่แล้วนะครับที่ได้ลงรีวิวการถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับตามหลักฐานที่ผมได้เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการแชร์ลิงก์นะครับผมแล้วได้รับเงินมาล่าสุดนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับผม470 กว่าบาทนะครับได้รับเงินจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า smoner.com นะครับที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะสมัครใช้งานนะครับลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับสามารถกดลิงก์สมัครได้เลยมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของรายได้ที่ทำการได้รับมา และก็วิธีการใช้งานการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ได้ลงรีวิวไปนั่นเองนะครับวิธีการสมัครก็ดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะดูในคลิปนี้เพิ่มเติมก็ได้นะเมื่อเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome เพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองนะครับกดตรงนี้นะครับผมด้านล่างนะครับคำว่าสมัครสมาชิกใหม่นะครับผมตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้ใส่อีเมลใส่รหัสผ่าน2ช่องกดยืนยันนะครับในส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะครับเราก็เลือกเป็นแท็กซี่นะครับแล้วก็กดยืนยันเมื่อมันติ๊กถูกแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้อีกรอบหนึ่งจากนั้นนะครับผมทำการกดลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปยืนยันตัวตนในส่วนของอีเมลของเราในการสมัครแค่นี้เราก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับพอเรากดเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับขั้นตอนต่อไปนะกดมาที่3ขีดด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะครับในการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะกดเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับทั่วไปนะครับของเรานะครับเราก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ของเราเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะใส่ลงไปนะครับเมืองตรงนี้นะครับให้ใส่เป็นอำเภอที่เราอยู่นะครับเป็นภาษาไทยได้แล้วก็ประเทศไทยหมายเลขโทรศัพท์เราก็กรอกให้ครบนะครับใส่เบอร์ wallet เลยก็ได้นะสลับหมายเลขโทรศัพท์ต่อมานะครับเป็นวิธีการถอนเงินนะครับให้เราเลือกเป็น True Money เพราะว่ามี 3 ช่องทางให้เราเลือกในการถอนเงินมี PayPal Bitcoin TrueMoney Wallet เราสามารถเลือกการถอนเงินของเราได้เลยว่าเราจะถอนเงินผ่านช่องทางไหนนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับมาใส่บัญชีในการรับเงินในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ทำการกดส่งเพื่อที่จะทำการบันทึกการถอนเงินนะแล้วก็ กดส่งไว้ได้เลยนะครับอันนี้คือการกรอกข้อมูลในการรับเงินนะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับกดมาที่3ขีดเหมือนเดิมนะกดมาที่การถอนเงินผมได้ทำการถอนไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 14.07 ดอลลาร์ใช่ไหมครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับยอดรวมทั้งหมดเนี่ยขึ้นเป็น 192.61 ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับเป็นประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปนะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ 14.07 นะครับผมตรงนี้นะครับสถานะนะครับผมขึ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนในส่วนของ smoner.com นะครับตัวนี้เป็นเลข ID นะครับผม 3077 นะเดี๋ยวผมจะเปิดใน TrueMoney Wallet ให้ดูตรงนี้นะครับเป็นยอดเงินใน TrueMoney Wallet ที่ผมได้รับมานะ478 บาทนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นการบันทึกจากเว็บไซต์ Smoner Payment ID 3077 นะครับเป็นชื่อเว็บไซต์ชัดเจนนะครับในส่วนของการโอนเงินเข้ามา TrueMoney Wallet ของผมได้เงินจริงแน่นอนจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับล่าสุดนี้ครับวันที่ 5 กันยายนถอนเงินไปประมาณ 1-2 วันเงินเข้าเลยนะครับ Smoner นะครับผมก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมส่วนวิธีการแชร์ลิงก์ทำเงินเนี่ยก็สามารถกดแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับเอาลิงก์อะไรมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดย่อลิงก์ให้มันสั้นลงเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Smoner แล้วก็ทำการแชร์ลิงก์ออกไปได้เลยทุกช่องทางนะครับก็ตามคลิปที่ผมได้สอนไปก่อนหน้านี้ว่าจะใช้งานอย่างไรเดี๋ยวดูในคลิปได้นะครับผมทำคลิปสอนมาแล้วหรือว่าจะดูตั้งแต่คลิปแรกเลยก็ได้การใช้งานเนี่ยไม่ได้ยากยิ่งถ้าเราแชร์ออกไปเยอะเนี่ยก็ยิ่งได้เงินเยอะครับถ้ามีคนกดลิงก์เรานะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตแค่นี้นะครับไม่ได้อัปเดตการใช้งานทั้งหมดนะเพราะว่าผมได้ลงรีวิวการใช้งานไปทั้งหมดแล้วนะครับว่ามันใช้งานแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรและก็การถอนเงินแล้วก็การจ่ายเงินในคลิปนี้ล่าสุดนะครับได้เงินจริงแน่นอนสนใจก็ลองไปสมัครทำดูนะครับทำฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการแชร์ลิงก์นะครับผมแล้วได้รับเงินมาล่าสุดนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับผม470 กว่าบาทนะครับได้รับเงินจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า smoner.com นะครับที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะสมัครใช้งานนะครับลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับสามารถกดลิงก์สมัครได้เลยมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของรายได้ที่ทำการได้รับมา และก็วิธีการใช้งานการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ได้ลงรีวิวไปนั่นเองนะครับวิธีการสมัครก็ดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะดูในคลิปนี้เพิ่มเติมก็ได้นะเมื่อเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome เพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองนะครับกดตรงนี้นะครับผมด้านล่างนะครับคำว่าสมัครสมาชิกใหม่นะครับผมตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้ใส่อีเมลใส่รหัสผ่าน2ช่องกดยืนยันนะครับในส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะครับเราก็เลือกเป็นแท็กซี่นะครับแล้วก็กดยืนยันเมื่อมันติ๊กถูกแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้อีกรอบหนึ่งจากนั้นนะครับผมทำการกดลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปยืนยันตัวตนในส่วนของอีเมลของเราในการสมัครแค่นี้เราก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับพอเรากดเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับขั้นตอนต่อไปนะกดมาที่3ขีดด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะครับในการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะกดเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับทั่วไปนะครับของเรานะครับเราก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ของเราเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะใส่ลงไปนะครับเมืองตรงนี้นะครับให้ใส่เป็นอำเภอที่เราอยู่นะครับเป็นภาษาไทยได้แล้วก็ประเทศไทยหมายเลขโทรศัพท์เราก็กรอกให้ครบนะครับใส่เบอร์ wallet เลยก็ได้นะสลับหมายเลขโทรศัพท์ต่อมานะครับเป็นวิธีการถอนเงินนะครับให้เราเลือกเป็น True Money เพราะว่ามี 3 ช่องทางให้เราเลือกในการถอนเงินมี PayPal Bitcoin TrueMoney Wallet เราสามารถเลือกการถอนเงินของเราได้เลยว่าเราจะถอนเงินผ่านช่องทางไหนนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับมาใส่บัญชีในการรับเงินในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ทำการกดส่งเพื่อที่จะทำการบันทึกการถอนเงินนะแล้วก็กดส่งไว้ได้เลยนะครับอันนี้คือการกรอกข้อมูลในการรับเงินนะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับกดมาที่3ขีดเหมือนเดิมนะกดมาที่การถอนเงินผมได้ทำการถอนไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 14.07 ดอลลาร์ใช่ไหมครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับยอดรวมทั้งหมดเนี่ยขึ้นเป็น 192.61 ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับเป็นประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปนะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ 14.07 นะครับผมตรงนี้นะครับสถานะนะครับผมขึ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนในส่วนของ smoner.com นะครับตัวนี้เป็นเลข ID นะครับผม 3077 นะเดี๋ยวผมจะเปิดใน TrueMoney Wallet ให้ดูตรงนี้นะครับเป็นยอดเงินใน TrueMoney Wallet ที่ผมได้รับมานะ478 บาทนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นการบันทึกจากเว็บไซต์ Smoner Payment ID 3077 นะครับเป็นชื่อเว็บไซต์ชัดเจนนะครับในส่วนของการโอนเงินเข้ามา TrueMoney Wallet ของผมได้เงินจริงแน่นอนจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับล่าสุดนี้ครับวันที่ 5 กันยายนถอนเงินไปประมาณ 1-2 วันเงินเข้าเลยนะครับ Smoner นะครับผมก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมส่วนวิธีการแชร์ลิงก์ทำเงินเนี่ยก็สามารถกดแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับเอาลิงก์อะไรมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดย่อลิงก์ให้มันสั้นลงเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Smoner แล้วก็ทำการแชร์ลิงก์ออกไปได้เลยทุกช่องทางนะครับก็ตามคลิปที่ผมได้สอนไปก่อนหน้านี้ว่าจะใช้งานอย่างไรเดี๋ยวดูในคลิปได้นะครับผมทำคลิปสอนไว้แล้วหรือว่าจะดูตั้งแต่คลิปแรกเลยก็ได้การใช้งานเนี่ยไม่ได้ยากยิ่งถ้าเราแชร์ออกไปเยอะเนี่ยก็ยิ่งได้เงินเยอะครับถ้ามีคนกดลิงก์เรานะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตแค่นี้นะครับไม่ได้อัปเดตการใช้งานทั้งหมดนะเพราะว่าผมได้ลงรีวิวการใช้งานไปทั้งหมดแล้วนะครับว่ามันใช้งานแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรและก็การถอนเงินแล้วก็การจ่ายเงินในคลิปนี้ล่าสุดนะครับได้เงินจริงแน่นอนสนใจก็ลองไปสมัครทำดูนะครับทำฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ